อัปเดตสต็อก V-Cross ขับ 4 799,000 บาท ปี 17 BT 50 Pro 460,000 บาท นาวาร่าเกียร์ธรรมดา 460,000 บาท ล้อใหม่ยางใหม่ นะครับเกียร์ธรรมดานะ ล้อใหม่ยางใหม่ ET 50 Pro Thunder Auto 530,000 บาท รีโวขับ4เอ้ย รีโวตัวสูง Prerunner Auto สีดำสวย หน้า 2 หน้า Minor Change 2 ปี 16 17 ประมาณนี้ 530,000 บาท Prerunner หายากมากไม่มี แถวนี้มีอยู่คันสองคัน นะครับ ในนี้พรีเซนเตอร์จอด เท่าไหร่วะ 3,000 คัน มีอยู่พันเนี่ย มีอยู่คันสองคันเนี่ยไตตันเนี่ย มีอยู่คันสองคันที่เต็นท์ผมเนี่ย นอกนั้นจะเป็นรถเก๋งนะ รถกระบะอยู่นี่หมด ไททันพลัส 720,000 บาท ชุดแต่งเป็นแสนนะ ดู โช้คเชิร์กเนี่ย แต่งเยอะอยู่ ML 250 BlueTEC Hybrid ดีเซล 1,400,000 บาท ปี 12 นะ 1,400,000 บาท รถใหม่เท่าไหร่วะ 5 ล้านกว่าบาทไหม <laughs> 1,400,000 บาท อเมร่า 430,000 บาท ปี 21 E 200 Cabriolet เปิดประทุน 2,200,000 บาท สวยไหม ไฟใหม่ ไฟใหม่ จาก 5 ล้านกว่านะ ใช่ป่ะ จาก 5 ล้าน แอตลีด แอตลีดออกไม่ได้ <laughs> แอตลีดออกด้านซ้ายก่อน แอตลีดขับ 4โอ้โห หายากมากคันนี้ มาปีละคัน 799,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะจ๊ะ จัดไฟแนนซ์วันสองวันออกรถ ไททันขับ 4 สีดำ ออโต้ 590,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเหมือนกัน X Series 460,000 บาท เกียร์ธรรมดานะ เครื่อง 2.5 ตัวเตี้ยนะ เอาไปแต่งได้ Ford Focus 14 Auto 1.6 ตัวท็อปสุดเบาะหนัง 190,000 บาท เปลี่ยนทุกอย่างละเปลี่ยนแบต เปลี่ยนยางแท่นเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยน โอ้โห เปลี่ยนไปเป็นหมื่นแล้วเนี่ยหมื่นกว่าบาท ใช้ได้อีกหลายปี ไปดูกันได้ Raptor Raptor ตัว2ด้วยนะ ตัวเวอร์ชัน2นะจ๊ะ ไม่ใช่เวอร์ชัน1นะจ๊ะ เวอร์ชัน2 1,390,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ ปี21เนี่ย ตัว2เนี่ย ไฟไม่ได้ change เปลี่ยนไฟเปลี่ยนหลายอย่าง Raptor นะ21มาดูกันได้ นาวาร่า Sportech หายากเหมือนกัน หายากเหมือนกัน เกียร์ออโต้530,000 บาท นะครับ ปาเจโร่สปอร์ต 980,000 บาท นะ minor change นะ ปี20นะ เปลี่ยนไฟแล้ว เปลี่ยนกระจังแล้ว ไททันพลัสช่วงนี้หายากมากเลย ราคาได้ด้วย ราคา 499 499,000 บาทเกียร์ออโต้ หายากช่วงนี้ ราคาโดนด้วยเมื่อก่อนขายอยู่เท่าไหร่500,000 กว่าบาทนะ550,000อันนี้499ออโต้นะ ถูกมากปี17 499อันนี้เบนซ์คูเป้รถเฮียเขา600,000มาต่อได้นะ คูเป้นะคูเป้2ประตู2ประตูอเมร่า430,000 บาท วอลโว่ ดีเซล XC 60 ดีเซล ปี17 ไมล์เท่าไหร่นะ80,000 7-8 หมื่น ไมล์น้อย สวยไหม มีคันเดียวในเว็บ ดีเซล799,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ เปิดอยู่ปะเปิดอยู่ด้วย ไงสวยปะ สวยมาก เดิมๆทั้งคันนะ โฟกัสเทอร์โบมาอีกแล้ว 450,000 บาท กำลังฟอกขัดเบาะ นะจ๊ะ จองได้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะจัดไฟแนนซ์ได้450,000เลย460,000 470,000นะครับเทอร์โบนะตัวเนี้ยมีขาวหนึ่งดำหนึ่งราคาเท่ากัน450,000มาดูกันได้ กำลัง ฟอกเบาะ สวยๆฆ่าเชื้อโรค XV XV ปี20หน้าใหม่ GT GT ตัวพิเศษ GT ล้อ GT นะครับลิ้น ล้อ GT ลิ้น GT นะ 850,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม E 300 BlueTEC ปี14 AMG หลังคาแก้ว หลังคาแก้ว 1,080,000 บาท